โอเคก็กล่าวกราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับป๋าต๋องนะครับผมตอนนี้วันที่ห้าเดือนเจ็ดเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะฮะ โอเคก็มีคนเติมเงินให้ผมแล้วนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี เดี๋ยวเราจะไปรับเพิ่มมาอีกนะครับผม ตรงนี้นะฮะโบนัส ด้านขวามือ เข้าไปเลยแล้วก็อยู่ตรงที่ ของขวัญเติมเงินนะผม โอเคกดรับเลยนะฮะ หกสิบ ยู ซี แรก แล้วก็กล่องอันนี้ Time โฟร์ นะครับผม เปิดทันทีนะได้สองอัน แล้วก็อีกสามร้อยนะฮะ แล้วก็ลูกแก้วเพชรแดงอีกสองเม็ด อ่าเรียบร้อย ประมาณนี้ โอเค ก็จะมี บัตรสิบใบนะฮะแล้วก็อันนี้คือยอดเงิน ยู ซี สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ